สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ขอประชาสัมพันธ์คำถามคำตอบประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ค่ะ คำถามที่หนึ่ง คณะกรรมการกำหนดราคากลาง คณะกรรมการจัดทำร่าง ที โอ อาร์ และผู้ควบคุมงานสามารถเป็นบุคคลคนเดียวกันได้หรือไม่ คำตอบคือตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ยี่สิบหก วรรคสาม กำหนดว่าในการจัดซื้อจัดจ้างครั้งเดียวกัน ห้ามแต่งตั้งผู้ที่เป็นกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ กรรมการพิจารณาผลการสอบราคา หรือกรรมการซื้อหรือจ้าง โดยวิธีคัดเลือกเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุ ซึ่งไม่ได้มีข้อห้ามในการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลาง กรรมการจัดทำร่าง ที โอ อาร์ หรือผู้ควบคุมงานห้ามเป็นบุคคลคนเดียวกัน ดังนั้นหน่วยงานของรัฐสามารถแต่งตั้งได้ตามความเหมาะสม
คำถามที่สอง กรณีทำสัญญาซื้อขายกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะต้องมีการวางหลักประกันสัญญาหรือไม่ คำตอบคือ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ หมวด ห้า ส่วนที่สอง หลักประกันสัญญา ข้อ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กำหนดว่า ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ยื่นข้อเสนอ หรือเป็นคู่สัญญาไม่ต้องวางหลักประกันดังนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐตามมาตรา สี่ ของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐข้อ สี่ จึงไม่ต้องวางหลักประกันสัญญาแต่อย่างใด
คำถามที่สาม หน่วยงานของรัฐจ้างเหมาบริการเพื่อทำการปรับปรุงซ่อมแซมสำนักงาน ในการทำสัญญาจ้างจะไม่กำหนดให้มีเงินหลักประกันสัญญาได้หรือไม่ คำตอบคือ การทำสัญญาของหน่วยงานของรัฐ สามารถพิจารณาจัดทำสัญญาได้ สาม ลักษณะได้แก่ หนึ่ง สัญญาเต็มรูป สอง สัญญาลดรูป สาม สัญญาแบบไม่มีรูป โดยหลักการในการทำสัญญาหน่วยงานของรัฐ ต้องทำสัญญาตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนดตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสาม ซึ่งเป็นการทำสัญญาเต็มรูปตามลักษณะที่หนึ่ง ซึ่งกำหนดให้จะต้องมีการวางหลักประกันสัญญา ดังนั้นการทำสัญญาจ้างดังกล่าวจึงต้องมีการวางหลักประกันสัญญาให้เป็นไปตามที่ระเบียบกฎหมายกำหนด
คำถามที่สี่ หน่วยงานของรัฐมีความประสงค์จะจัดซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเติมรถบรรทุกขยะของหน่วยงานหลายคัน ซึ่งการเติมน้ำมันแต่ละเดือนมูลค่ารวมกันเกิน ห้าแสน บาท ต้องดำเนินการด้วยวิธีการใด คำตอบคือ หน่วยงานของรัฐสามารถพิจารณาดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยวิธีเฉพาะเจาะจงตามมาตรา ห้าสิบหก วงเล็บสอง วงเล็บสอโซ่ กรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง โดยดำเนินการภายใต้กฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมวด หก ข้อ ยี่สิบสาม ถึงข้อ ยี่สิบสี่
คำถามที่ ห้า หน่วยงานจัดซื้อรถยนต์ด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ พบว่ามีผู้ยื่นข้อเสนอหนึ่งราย และเป็นผู้ผ่านคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ หน่วยงานต้องยกเลิกหรือสามารถดำเนินการต่อไปได้หรือไม่ อย่างไร คำตอบคือ การจัดหาพัสดุกรณีที่มีผู้ยื่นข้อเสนอหนึ่งราย และเป็นผู้ผ่านคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ หน่วยงานของรัฐสามารถใช้ดุลพินิจในการพิจารณาจะยกเลิก หรือดำเนินการต่อได้ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ห้าสิบหก วรรคหนึ่ง ประกอบกับหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุดที่กคกวจ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสาม ทับว สามห้าศูนย์ ลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สาม ค่ะ สำหรับคำถามคำตอบประจำเดือนนี้ ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ อีเมล บี อาร์ เอ็ม แอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ไลน์ บี อาร์ เอ็ม Excellent หรือเบอร์โทร ศูนย์สี่สี่ หกหกหก ห้าหนึ่งหก ขอบคุณค่ะ